lockheedmartin กระชับความสัมพันธ์กับ spain นะครับ เพื่อให้มั่นใจในการผลิต SPY-7 หรือว่า spy7 นั่นเอง เอาล่ะครับ lockheedmartin เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินรบใช่ไหม แล้วก็เป็นบริษัทที่ว่ารับเหมานะครับการป้องกันภัยทางอากาศหรือแม้แต่การป้องกันราชอาณาจักรของสหรัฐอเมริกา แล้วเขาต้องไปกระชับมิตรกับ spain ทำไมนะครับ แล้วก็ไอ้เจ้า SPY หรือว่า spy7 นี้มันคืออะไรกัน ในวันนี้นะครับแอดได้ไปรวบรวมข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้แอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวที่ทางบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ lockheedmartin ได้เดินทางนะครับเพื่อไปกระชับมิตรนะครับกระชับความสัมพันธ์กับกองทัพ spain นะครับเพื่อจะให้มั่นใจในการผลิต SPY หรือว่า spy7 นี้ไอ้ spy7 นี้คืออะไรแล้วทำไมต้องไปจับมือกับ spain นะ สงสัยกันไหม เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ซึ่งข่าวนี้นะครับเป็นข่าวทาง Naval Technology นะครับได้ออกมาประกาศว่าในช่วง 2 ทศวรรษที่ผ่านมา อุตสาหกรรม spain นั้นได้ผลิตชิ้นส่วนระบบเป็นระบบสำคัญสำหรับระบบ radar ของบริษัท lockheedmartin รวมไปถึงนะครับยังผลิตเครื่องระบายความร้อนด้วยน้ำและอุปกรณ์เสริมยังมีอีกก็คืออุปกรณ์ส่วนประกอบนะครับที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง ซึ่งเอาง่ายๆนะครับว่าทาง spain เนี่ยเขาได้ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในการผลิต radar รวมไปถึงนะครับระบบระบายความร้อน และก็อุปกรณ์เสริมนะครับยังมีอีกก็คืออุปกรณ์นะครับอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆ ให้กับทางบริษัท lockheedmartin นั่นแหละครับทำให้บริษัท lockheedmartin นั้นต้องเข้ามากระชับความสัมพันธ์กันหน่อยละเพราะดูเหมือนว่าช่วงนี้นะครับเราเร่งที่จะผลิตหัวรบ radar มากขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำสงครามเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเราต้องผลิตเพิ่มมากขึ้นนะครับทาง lockheedmartin เลยต้องมาจับมือนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับlockheedmartin เนี่ยเขานะครับได้ผลิตอะไรรู้ไหมผลิต radar นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เจ้า SPY หรือว่า spy7 นี้มันก็คือ radar นะครับที่บรรจุอยู่ในเรือฟริเกตนะครับของประเทศ spain นั่นเอง ซึ่งนะครับ radar SPY เวอร์ชัน2นะครับของบริษัท lockheedmartin ที่ ได้รับชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับมาจาก spain แล้วก็มาผลิตที่อเมริกานะครับแล้วก็ส่งกลับไปให้ spain ใช้นะครับซึ่งไปใช้ในเรือรบฟริเกตรุ่น F110 นะครับของประเทศ spain นั่นแหละครับที่ทำให้ lockheedmartin ต้องเร่งเข้าไปกระชับมิตรกันหน่อยแล้วว่าเดี๋ยวได้แน่นอนไม่ต้องกลัว SPY เดี๋ยวเฮียจัดให้นะครับซึ่งของ spain นั้นนะครับก็ได้บรรลุนะครับจุดสำคัญในการประชุมทางเทคนิคของ Critical Design Review นะครับที่ lockheedmartin ได้มีการประชุมกันก่อนหน้านี้ซึ่งนะครับทางบริษัท lockheedmartin นะครับเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าที่จะปรับปรุงความสามารถเทคโนโลยีการป้องกันประเทศนะครับระดับโลกโดยการผนวกรวมกับบริษัทใน spain นะครับไม่ว่าจะรวมกันนะครับด้านห่วงโซ่อุปทานซึ่งเป็นห่วงโซ่อุปทานของระบบ radar Spy 7 นั่นเองบริษัทอุตสาหกรรมอวกาศและการป้องกันประเทศนะครับได้มอบคำสั่งนะครับให้กับทางบริษัท Indra Escribano Mechanical and Engineering และบริษัท ICM นะครับหรือว่า Integral Deconnection Montajes SL นะครับซึ่งถ้าผมออกเสียงผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแอดเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เรื่องภาษา spain สักเท่าไหร่มันค่อนข้างที่จะอ่านยากนิดหนึ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับมีการให้ออกแบบนะครับสำหรับส่วนประกอบของระบบ radar รุ่น AN-SPY-7 หรือว่า AN Spy 7 เวอร์ชันที่ 2 นะครับซึ่งจะใช้ในโครงการการผลิตเรือฟริเกตรุ่น F110 ของประเทศ spain นั่นเองซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นก้าวหนึ่งนะครับในกลยุทธ์ที่กว้างขวางขึ้นของบริษัท lockheedmartin ในการเสริมสร้างห่วงโซ่อุปทานนะครับระหว่างประเทศโดยการให้ภาคอุตสาหกรรมของประเทศ spain นั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการผลิต radar ของบริษัท lockheedmartin นั่นเอง เอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนนะครับ lockheedmartin เนี่ยเขาจะซื้ออุปกรณ์และก็ชิ้นส่วนบางอย่างนะครับจากประเทศ spain เข้ามาผลิต radar ในประเทศเขาแต่ถ้าว่าตอนนี้นะครับ lockheedmartin เขาจะยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ไปร่วมมือและให้ไอ spain เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตระบบ radar ด้วยนั่นเองเพื่ออะไรนะครับทำไม lockheedmartin ต้องทำแบบนี้นะครับ lockheedmartin เขาบอกว่าเพื่อนะครับเป้าหมายที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นของห่วงโซ่อุปทานและการขยายกำลังการผลิตรวมไปถึงนะครับการผนวกรวมพันธมิตรของประเทศ spain นั้นเข้ามาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับศักยภาพด้านการป้องกันทั่วโลกของบริษัท lockheedmartin นั่นเองซึ่งนะครับเราฟังดูแล้วก็เหมือนจะดีนะครับว่า lockheedmartin เขาอาจจะแชร์ให้กับ spain ได้รู้ถึงนวัตกรรมของระบบ radar Spy 7 นี้แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง lockheedmartin รับมือในการผลิตไม่ทันหรือเปล่าจึงต้องให้ spain นะครับช่วยในการผลิตนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ อย่างที่เรารู้กันอาวุธอะไรต่างๆนะครับของ lockheedmartin นี่ได้ถูกส่งนะครับไปใช้ในประเทศยูเครนค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ขาดแคลนหรือเปล่านะครับเลยต้องให้นวัตกรรมที่ห่วงนักห่วงหนาเนี่ยกับประเทศอื่นๆนะครับเพื่อเร่งในการผลิตด้วยนั่นเอง ซึ่งนะครับในปีที่ผ่านมาบริษัท lockheedmartin ยังได้รับสัญญานะครับจากกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นในการผลิต radar นะครับรุ่น ANSPY 7 นะครับเวอร์ชัน1 ซึ่งก็คือเป็นเวอร์ชันแรกนะครับก็คือเวอร์ชัน1นะครับแต่ทางของ spain เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ 2 และเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งนะครับให้ประเทศญี่ปุ่นนั้นผลิตเวอร์ชัน1นะครับจำนวน 2 ชุด ให้กับระบบป้องกันขีปนาวุธนะครับ Aegis Archer ของประเทศญี่ปุ่นเองนะครับนอกจากนี้ระบบ radar SPY หรือว่า Spy 7 ของบริษัท Lockheed Martin นี้ยังประสบความสำเร็จนะครับในการบูรณาการและทดสอบนะครับเรือติดตั้งระบบ Aegis System Equipped Vessel นะครับหรือที่เป็นหรือตัวย่อเรียกว่า ASEV นะครับของประเทศญี่ปุ่นได้อีกด้วย คือเอาง่ายๆว่าไอ้ระบบ radar เนี่ยมันเป็นระบบ radar ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือรบของ spain หรือว่าจะเป็นเรือรบของฝั่งญี่ปุ่นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ radar นะครับ SPY นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือรบอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งพื้นที่ทั่วไปหรือว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะใช้เป็น radar SPY หรือว่า radar Spy 7 ของบริษัท Lockheed Martin นั่นเองนะครับ ซึ่งตามข้อมูลข่าวกรองนะครับโดย Global Data เกี่ยวกับตลาด radar ทางทะเลทั่วโลกนะครับ คาดว่า Lockheed Martin จะเป็นซัพพลายเออร์ระบบ radar ทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดนะครับให้กับประเทศญี่ปุ่นในแง่ของมูลค่าการตลาดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับประเทศญี่ปุ่นนี้ก็ได้มีการเร่งการผลิตอาวุธนะครับ เร่งการผลิตเรือรบนะครับ เพื่อที่จะป้องกันประเทศตนเองนะครับ และเขามองว่าบริษัท Lockheed Martin นี้ก็คือบริษัทหลักๆนะครับที่จะส่งระบบ radar นี้ไปให้กับญี่ปุ่นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับไอ้ Lockheed Martin เนี่ยยังส่ง radar รุ่นนี้ให้กับประเทศไหนอีกบ้าง ยังมีระบบ radar นี้ที่ส่งไปให้นะครับกับกองทัพเรืออังกฤษอีกด้วยนะครับไอ้ระบบ radar Spy 7 นี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับนายอามาฮัสเซียนนะครับรองประธานฝ่าย Multi Domain Combat Solution ของบริษัท Lockheed Martin เน้นย้ำนะครับถึงความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ของความร่วมมือเหล่านี้นะครับว่าความร่วมมือเชิงกลยุทธ์เหล่านี้นะครับช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมในท้องถิ่น ยังรวมไปถึงนะครับช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชน และขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ ขณะเดียวกันก็มอบศักยภาพด้านการป้องกันที่ล้ำหน้าที่สุดสำหรับความปลอดภัยในศตวรรษที่ 21 นี้แหละครับ ก็คือง่ายๆว่าไอ้รองฝ่ายประธานของ Multi Domain Combat Solution ของ Lockheed Martin เนี่ยก็คือเขานะครับก็ออกไปประกาศนะครับว่าในการจับมือกับ spain ครั้งนี้ เราจะมีความร่วมมือกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมในท้องถิ่น แล้วก็ทำให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วม เราจะขับเคลื่อน ถ้าเกิดว่า spain ผลิตได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขายด้วยกันนะครับไอ radar รุ่นนี้ แล้วก็ยังมอบศักยภาพที่ดีที่สุดนะครับให้กับกองทัพ spain อีกด้วยนะครับโดยไปติดตั้งในเรือฟริเกตของ spain นั่นเองนะครับซึ่งนี่นะครับบริษัท lockheedmartin นะครับและบริษัท spain นะครับเขาก็มีความร่วมมือกันมานานแล้วแหละเขาก็จับมือกันมานานแล้วแหละกับการผลิตของอะไรพวกนี้แต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ spain ก็เป็นแค่คนที่ให้ความร่วมมือก็คือส่งอุปกรณ์ส่งชิ้นส่วนอะไรให้กับทาง lockheedmartin เพียงเท่านั้น แต่ว่าตอนนี้นะครับได้มีการเข้ามาร่วมพัฒนาด้วยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งทางบริษัท spain นะครับมีความร่วมมือกันมาอย่างยาวนานนะครับในช่วง 2 ศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งอุตสาหกรรมของ spain นะครับได้ผลิตชิ้นส่วนประกอบสำหรับ radar ในบริษัท lockheedmartin เนี่ยและก็ยังรวมไปถึงระบบระบายความร้อนด้วยน้ำและอุปกรณ์เสริม พร้อมกับระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้แล้วครับ นอกจากนี้นะครับประเทศ spain นั้นก็ยังมีการลงนามนะครับในข้อตกลงเพื่อที่จะซื้อขีปนาวุธ Patriot Advanced Capability นะครับเวอร์ชันที่ 3 ของบริษัท Lockheed Martin ด้วยนั่นเอง หรือที่เรียกว่า PAC-3 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Missile Segment Enhancement นะครับหรือว่า MSE ของบริษัท Lockheed Martin นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ spain นะครับก็ยังได้มีการเข้าร่วมนะครับชุมชนนะครับผู้ใช้ PAC-3 ข้อตกลงนี้นะครับทั้งสองจะสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมืออย่างต่อเนื่อง และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีระหว่าง Lockheed Martin กับประเทศ spain นั่นเองนะครับ เอาละครับเมื่อฟังมาถึงจุดนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการที่ Lockheed Martin เร่งไปจับมือกระชับมิตรนะครับกับทางประเทศ spain นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมได้บอกไปนะครับก็คือ ISPY 7เนี่ยหรือว่า spy7 เนี่ยก็คือ radar ที่ติดตั้งนะครับกับเรือฟริเกตรุ่น F110 ของประเทศ spain นั่นเองนะครับ ซึ่ง ISPY นี่ก็คือ radar ถูกไหมและการที่ Lockheed Martin นะครับเข้าไปกระชับมิตรนะครับก็คือไปร่วมมือกับทาง spain เพิ่มเติมนะครับให้ spain นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตและพัฒนาด้วยนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ spain เป็นแค่คนส่งของให้กับทาง Lockheed Martin เพียงเท่านั้นนะครับส่งชิ้นส่วนอะไรต่างๆให้กับ Lockheed Martin เพียงเท่านั้น แต่ตอนนี้นะครับ Lockheed Martin ให้ spain ร่วมผลิตและพัฒนาด้วย ซึ่งหนึ่งนะครับเราอาจจะมองได้ว่า Lockheed Martin นี้ขาดแคลนของหรือเปล่า ขาดแคลนของในสต็อกหรือเปล่าจึงต้องเผยแพร่นวัตกรรมที่ตัวเองหวงนักหวงหนานะครับให้กับประเทศอื่น เพื่อที่จะให้เขาช่วยผลิตนั่นเองนะครับแต่อีกมุมมองหนึ่งนั้นก็คือว่า Lockheed Martin นะครับอาจจะอยากกระชับความสัมพันธ์กับประเทศ spain จริงๆนั่นแหละ ก็ได้มีการแชร์นะครับนวัตกรรมอะไรต่างๆนะครับให้กับทาง spain ซึ่งเห็นว่า spain นั้นช่วยเหลือ Lockheed Martin มาเป็นเวลายาวนานนั่นเอง ผมก็มองได้ออกมา2แง่2มุมอย่างนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์และวิเคราะห์เรื่องราวเรื่องนี้ลงมาใต้คอมเมนต์ผมรออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับและวันนี้นะครับก็ฝากทุกคนนั้นกดไลค์กด Subscribe คนละ1ครั้ง ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเรื่องราวเรื่องนี้ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจและน่าจับตามองของโลกของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทางทหารของ lockheedmartin หรือว่าระบบ radar ของ spain ที่ได้รับไปในเรือฟริเกตนี้ ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนของคุณนั้นได้รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ เฮ้ย เขาห่วงนักไม่ใช่เหรอนวัตกรรมเนี่ย จู่ๆทำไมไปให้ spain ผลิตนะ มีอะไรหรือเปล่าอเมริกามา